ทีนี้ บางคนเขาจัดอาตมาไว้ว่า เป็นผู้ ทำลายพระศาสนาเอาเสียเลย รวมทั้งทำลายขนบธรรมเนียมประเพณีที่เขาถือกันอยู่แต่ก่อนในรูปแบบ ของศาสนา เมื่อ กล่าวหากันขนาดนี้มันก็ถึงที่สุดนะ กลายเป็นตัวเสนียดจันไรในพระศาสนา ไปเสียก็มีบางคน ใช้คำอย่างนั้น เรานี่ได้ สนใจได้พยายามอุทิศชีวิตจิตใจ เพื่อจะทำนุบำรุงพระศาสนาจะยกย่องพระศาสนาจะเผยแผ่พระศาสนามาเป็นสิบสิบปี น่าจะทำลาย พระพุทธศาสนาเสียเพื่อประโยชน์อะไร เว้นว่าแต่ที่เอามาสอนกันอย่างไม่ใช่พุทธศาสนาเนี่ยประกาศตัวเป็นข้าศึก พุทธศาสนาที่ไม่ใช่พุทธศาสนาและเอามาสอนกันในนามพุทธศาสนานี่ จะ ทำตัวเป็นข้าศึกหรือ ต่อต้านหรือชี้แจง ให้ประชาชนรู้จักอย่างถูกต้องว่านั่นมันคืออะไร นี่คนที่เขาเสียประโยชน์ เพราะการทำอย่างนี้ของเราเขาก็จัดเราเป็นข้าศึก ป้ายชื่อว่าเป็นตัวทำลายศาสนา เอาละแม้ระเบียบ ประเพณีต่างๆ ชนิดที่งมงาย แต่มันเกี่ยวเนื่องกันอยู่กับศาสนามันงมงายแต่มันเกี่ยวเนื่องกันอยู่กับศาสนา แล้วก็บอกว่าควรชำระชะล้างควรยกเลิกเพิกถอนไป นี่ไม่ใช่ทำลายพระศาสนา แต่ทำลายกาฝากที่มันจะมาเกาะเกี่ยวกับศาสนาหรือมันได้เกาะเกี่ยวอยู่แล้วจะต้องทำลายเสีย เหมือนกับทำลายกาฝากมันไม่ใช่ทำลายต้นไม้ต้นนั้น นี่ขอให้เข้าใจตามนี้ด้วย